สบายดีพี่น้องพบพ่อกับซ่องบ่าวดาวบ้านนา พี่น้องเบิดสุขุสุคน ตอนนี้กับพา กันมาหา
เขียดได้อย่าไปหาคนเขียดได้ก่อน
สบายดีป้าลุงก่อนสิพาไปใช้นี่
อันนี้ป่าลุง
นี่เบิ่งสิพี่ก็ก็สอนให้เบิ่งนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอเบิ่งพอเบิ่งพอ
เฮ้ยจังหวะนี้เราก็จะดักปลา ปวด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 
บ่ได้แจ็คโต
โอ้ย เป็ดอีจังเนาะนี่เนาะ
อืม ก็เห็ดเพื่อหยังอันนั้น เขาจักโตเดี๋ยวนี้ ปลาเค็งได้อยู่
ไป
นี่น้องน้องลุมนี่เด้ปลาปลาชิวเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่
พี่เต๋อชื่อน้อยเนาะ เอ้า
ถือบ่ ถือยัง
บ่เก่ง
ถือปลาเค็ง นี่เลยปลาเค็งตัวแรกพี่น้องเอ้ย
โอ้มันต้องมาเนี่ยสิสิเก็บเอาพี่น้อง
ไปรัดมาเลยพูนเลย เอาเสียมาให้เรา
เออ ใส่นอกบัน
มันขึ้นมาเทิงพี่เบิดอะ
โอ้ยอยากจะหัวดิ
ผู้ได้เห็ดอันนี้นะ
พอต้องรีด
เห็ดแล้วมาถีบได้แล้วก็ได้
นี่มันเหลือไปเจอในเนาะ
ปะปะมัน พาไปหนีได้ของข้าเจ้าดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็มา ลองเบิ่งได้ปลาเค็งตัวหน่อยตัวหนึ่ง
ว้าแต่ว่าใช่ไปซ่าว่างเลยคนกินห้องแล้ว
<laughs> นั่นเขาก็ว่าเลยนะ <laughs> มันวางใหญ่เด้ เมื่อวานนี้เราเห็นปลา บ่แม่นไหน วางเครื่องผู้
ผมเป็นว่างนี่อีก
อยู่เทิงผู้นั่นเลย คอยดังแต่ว่ามันสอดกันได้ค่ะเบิ่งนะ
เฮา
นี่เอากระปูให้ในนี่เฮียมาใส่แกงหน่อย
ปลาเค็งแซวอยู่
นี่ดาวดาว มาเอากระปูได้นี่ ใส่แกงหน่อไม้นี่ นี่นี่นี่ไปสิ
ไม่รู้ตอนซอยมันแกล้งอีกแล้วใช่ไหม
แกงปะทะแกงจับเอากระปูก่ะ อืม
ว้าวนะ เกินไป
นี่แหละนี่แหละว่างนี่แหละ
เก่งละลายซะ เก่งเนาะ ว่างนะ
อืม
ป้าใส่ไฟฟ้ามันก็เบิดมือหมดแล้ว
หวยจักมาดูดูแล้ว
ว่าเป็นพ่อผมคุ้มค่าน้ำมัน
การน้ำมันเท่าไรเนาะไปซื้อปลากินยังดีกว่าอีกบ่
ปลาทำโตมสื่อปลากินแค่
เจ้าจอบเบิ่งก่อน จอบเบิ่งมันบ่อน
อยู่ไร
โอ้ยน้ำเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยยางน้ำหวยมาก เดี๋ยวเขาจะยืนรัด มันโผล่ให้เบิ้งโลดได้ปลานะ มันเลยน้ำให้เบิ้งโลดเข้าบุหูเลย
เอาดู
ปุยปุยรัดอยู่นี้ปุยเฮา อืม หวานลงไปแล้วป้าปลาซิวน่ะเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่พี่น้อง ปลาเค็งนี่ มันสิลอยมาพี่แล้วป่ะนี่
แหกะห่างหาห่าง
ปลาปลาเค็งนี่เฮียมันมาเลยนี่ มันอยู่ในนี่น้อยมาคุบเอาหน่อย นี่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 นั่นไปแล้ว
โอ้ตะลินน้ำเด้อคะแนนนี้
ปลาปลาซิวนะดาว แผ่นเลย กล่องก็ได้มืดคือถ่ายตั้งคืนนี่ ไป
สิติโตอีกบ่เด้
จากแล้วมันลายอยู่นั่นมันแน่แล้วพี่อีกเลย
ตัวเขา เห็น ตัวเขาเห็นเป็น
ตัวเห็นยังว่าถือโตน่ะเลยไหลเก่งเอ้า
นี่ถึก
คือหนึ่ง
เขาเห็นนั่นตัวนี้เนาะ
ปลายัง
เข่ง เกือบออกอ้าออกแล้ว
เขาเลยสื่อให้เขาเห็นเป็น
ไม่เห็นตัวเดียวนี่แหละ ถึงซะ
ปลาคอน้ำ เดี๋ยวปลาเข่งเลย ปลาเข่งสองโต
ไม่ได้
เจาะเบิงมีปลาคออยู่
มันฮอดแล้วก็ต้นเนยเลยนั่งขนาดแล้ว
ว้ายเหนื่อยแหงกระเพาะมันอยู่
หาไฟเกียร์ใต้ฐาน
แล้วอีกอยู่ได้ขอแซ่ๆค่ะ
ตัวหาไป
ไปแล้วมันโผล่มาเล่นน้ำให้เบิ่งแล้ว
คือแฮ่น่ะ บ่กล้าโผล่
ว่างบ่ได้ว่างน้อยๆสิมาซะบ่
เบิดมื้อ ปลานะเขาเอาไปกินหลายนะ
พี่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  พี่สองตัวสองตัวผู้ปลาตัวปลาไงหนึ่ง
ไปทางไหน
ไปแล้วไปแล้วพี่พี่ลงลงลงบอลเลิกๆน่ะ โอ้ยบกลัวมันซ้ำ บกลัวมาทางนี้ มันหนำไซแล้วเขาแหละแนมเพนโตมันเลยพี่น้อง
มันก็ได้ให้เราตั้งคือกันมัน
พี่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  มันลอยออกข้างนอกแล้ว
ตัวสำคัญฉันก็ต้องเปลี่ยน
ปลาปลาซิวมาแลนมาวางหน่อยเบิ่ละปะนี่ ปูไล่แล้วมาเป็น รุด
ไล่ไปผู้
เออปลาซิวละลายนี้เลยเดี๋ยวนี้นะ ปลาปลาเข็งนี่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 เขางงอนหินเนาะ
โอ้ยโตถ่อช้างในคนนี้ผมเป็นบัก
ปลาดาว
ห่าง
งอนหินงอนนี่เลยมันมุดเขาในนี่นี่สามโตหู
จะถือโตอยู่
นี่จักโตจ้า
ยังไม่ได้โต
โอ้ย มีหอดปลาคอไหม ถือบ่
เออปลาตองลุ
นี่นี่มาเอาเลยมาเอาอยู่นี่ นี่ออกแล้วออกแล้ว
อะไรล่ะ
มันอยู่วางนี่แหละ บ่ได้จักโต
บ่ถือเด้อปลาตัวถอนเล่นถอนยัง ฟูฟูมาเลยมาเลยฟูฟูฟู
พี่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  นี่นี่นี่มันเขาได้นี่นี่
เอาได้ใส่
เขาได้งอนหินนี่เนี่ย ผูก เห็นปะ นี่นะงอนหินในกลางเฮนี่ หาอันนั้นบ่ได้เลยพี่น้องเลย หาตึกแฮก็ได้ปลาสองโต
ไม่เจ็บตาย
ปลากระลักไปอีกโตหนึ่งก็เลย เหลือสองโต
หาเขียดไส้เลยแบบนี้
น้ำไม้กับพอเรากำลังทับเอาเมื่อแกง น้ำไม้ไผ่ป่าพี่น้องน้ำไม้น้ำหมอก ไผ่ป่ามันมีน้ำคมมันมีน้ำก็
ไม่ไม่ให้ท่าน มันก็คือบ้านมันก็คือตะขาบและ
ลงเลยได้แก่ชายจักโต
ไปกิน
ได้ตัวหนึ่งโอ้เสียมถือพอซะ ได้นะฮะนะคือว่าถือไป แนงมันเลย
ก็เอาละ
อันนี้
อืม น้องเนยไปปวดที่ที่จะไปห้าควายเขียดทรายบอลเก่าเพิ่นอีกเลย ให้พอห้าหน่อไม้ก่อนเฮ็ดในบ้านน้อย หน่อไม้ก็เลือดแต่แหนงมันน้อยๆพี่น้องเลย
เลือกแต่กระตัดกระแต
<laughs> ตอนนี้นางเอกค่ะกำลังซับหน่อไม้ให้ เอา
ต้นขาดเลย
เจ๊พอยื้อเอาให้ แหนงใหญ่เติบอยู่เลย
เดี๋ยวมาเอาเองนะ
มันสิตกกลางกอนะ
ฮะ
ได้เลยแล้วขับไปยื้อเอา เนยถอยออกมาเลย ถอยถอย
มาสับแล้วเด้อ
เอาเลยเด้อพี่น้อง มาหอดบอลควายเขียดทรายแล้วสองพ่อลูกเพิ่นสิควายแข่งกันว่าซะ
นี่พี่น้อง
ได้เขียดขาคำ
เนย เต็ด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 
ฮะก็ได้เขียดสองโต
เดี๋ยวจะมาแข่งกันดังเนยหากันได้สองโต
น้องเนยได้จักโตเลยเนาะน้องเนยนะคือบ่ปากบ่ติงเนาะ
เขาก็ได้อีกเดียวเด้
โอ้
มาได้บอลน่ะมันมันมันได้หลายเด้เมื่อวานนี่
คือสีมานไทยเนย
บอลมันอยู่เหรอนะจะว่าเอากะ นั่นน่ะคิด คุบโอ้ยตาบักทั่วบ่เห็นตานี่
ใช่
มึงดูเนยตีตาพองดูเห็นบ่เนย
ใช่
คันเห็นไอ้
เขาเห็นเขา
เอาเลยเนย เอา พี่ทางใบตอง <laughs> เนยว่าบ่อยากญาติเจ้าซื้อนะเนยวะ
นี่สามตัวฮือเนย
ใส่แกงหน่อไม้
สีมือเลยเนยฮึ
เขียดยังฮะ
เจ็ดเนาะ
อืมได้อีกแล้วบ่ได้เพิ่นก็ได้
เจ็ดสอง
ได้เขียด
มันม่วนได้พี่น้องเลย
แม่มันเย็นอีกบ่นี่
แต่ก่อนคนที่มักควายเขียดทรายคือแม่เฒ่าแม่บอบอยเราไปควายแต่เก่า เราไปโอ้เรา
นั่งลูกบ่
นั่งแล้วควายว่าคักอะไร มันนี้ก็เลยสิมาพามาควายคือกันพี่น้อง เราต้องคุย
อือ
เขาก็ได้อีกเดียวเด้
โอ้ขี้มานแท้
คือมันแท้
เอาแล้ว
แม่นบ่เนาะอุ้ยนี่เขียดเขียดเขียด นี่ เห็นไหน
บ่ไปหาคันเขาเห็นเขาเอา
ยัง บ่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 
บ่มีบ่มี ของปลอม
ไม่น้ำตาฝาด
ถ้าเลิก
เจียมยับลงไปอีก
ให้กันนึกบ่ถึง
นี่นะบอลบอลปุ๋ยนี่นะลงไปนี่
ให้กันนึกบ่ถึงเด้เขียนมันอยู่ที่ มันหมักพิงไพ่เขียน
นี่ ฟูย นี่ว่ากระไฟหักเขาหักกระดังกระตายเบิดแต่ว่า
บ่ตายได้เขียน หมักนี้มาแล้วอีกโต
<laughs> น้องเนยได้บ่
เออ ฮะ
นี่
น่ะเห็นแล้วบ่
สองตัวอีก
หัวสองหมดแล้ว
บาทเดียวสองเลย
เห็นบ่มักพิงไพ่อยู่แล้วแขนมักพิงไพ่
ได้บ่เนาะเจเจให้
นั่งแต่ข้างได้ปาด
<laughs> โถ
มันเย็นได้พี่น้องเอ้ย
ตาคอยเขีย เย็นละ เย็นเลยเป็นทรายอุ้ย
โอ้ยตะกะแตน
ยังตีงบ่ได้นี่นี่เขียดเขียด นี่เขียดทราย
โต๊ะหันก็ได้
ห้วยคือไปจักโตแล้วบัดนี้
ได้เดี๋ยวนี้เลย
แพ้เลยนั่นนี่
คือสิว่าเงียบเหงาแท้
ถ้าผิดที่เขาจะไปทางไหน
คิดดีก่อน
ถ้าที่ได้เอปะ
ทรายมันงามเลย นี่ แล้วลงมาลูมอีกเบ่ละ
อะไร ปุ้ยจะหาคอยกันได้ปุ้ย บ่ได้
บ่ได้ที่คือคือซะ
เป็นไรพี่
ห้าก็ได้อีเด้
มันมันมันแข็งโพด
เดี๋ยวห้าก็ได้อีเด้สามตัวเด้เด้
หยับลงไปทางลุมอู้
ห้าก็ได้สามตัวเด้เด้แม่เอ้ย
พี่เบิ่งเฮ้ย
อุ้ยเสียงดังอวดเลย
แข็งมันก็อยู่นะมันบ่ได้คิดได้แข็งเพราะมันเข่าแต่แต่ดินบ่ทันแข็ง
เอาเอาครูเล็กจ้ะนี่ นักกันนักเอาถือเนี่ย
ไปตรวจตรงนี้มึงดูเป็นอะไร
เจ๊เจ๊หมานบ่
หนึ่ง
หมานนี่นะเขียนเขียนหน่อยนี่นี่นี่
สาม สี่
นี่มันจับในกำแพง อืม
ก็ได้สามตัวอยู่ในของค่ะ
โอ
จะเพิ่นเอาไป้เบิดเลยนะนี่
รู้มั้ยเคยเขียนซาแล้วน้องเนยแล้วจ้า
น้องเนยสิพาได้บ่มันนี่ เขียนยังดาว บ่หน่อย นี่แหละบอลชุบเพิ่นหาควายเมื่อวานนี่
เอาไม่เอาแล้ว
แม่นได้เอาได้เอา โอ้ยมันบ่มีแล้วขนาดนั้นน่ะ ใช่ ได้บ่
มา
อืม
นี่
คุบคุบ
โอ้ยเอาไปแล้ว
ไปของเฮาซะจะบ่เห็น ควายไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเลย แล้วก็ได้ผุละสิบโตนี่แหละค่ะสิฮอด
ไม่เอาได้หอดตัว
น้องเนยนั่นหลายๆกลมหมู่ อือติดก็เขียนมั้งไงเอาเอา โอ้ย
ไปใส่กันเลย
กันนี่ขึ้นงาน
เขียนโมใหญ่ไปจ้อยพี่น้องเอ้ยบ่ได้จ้อย อือฮึผู้ อีปุ้ยบ่ไล่นะ
อืม
ได้บ่ปุ้ย ได้บ่
อืมได้ได้
เต็มเฮกันแล้วกันเนี่ย
เขียนยัง
ใช่
ฮะ
เขาเห็นแต่หมอกมันจะทางใดแล้ววะ
กันมาควายเขียด
เนี่ยเห็นแต่หมอกมันเลยเนี่ย
ไม่เห็นว่าหวังมันนะ
นั่นน่ะเขียดใช้พอมึงน่ะ ตาเราบรีเคยอยากดีเป็นไรนะ
เฮ้ย นั่นไง
เห็นบอกควายๆน่ะบอลเดียวเลยสิหาโตโลด
เขาเอิ้น
โน่ ตาห่างกันบอดี้เป็นไง
ไม่ใช่วันนี้
ตาแตกจัน
ใช่ไหม
บนมีบนบ่มี
นั่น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 เลยจะได้ในบันได
<laughs> น้องเนยประมาณบ่
ร้านกระดกกระดิกอ่ะ
มากระดอกกระเดีย
อย่ามาแข่งนะเนยอย่ามาชวนแข่งมาได้ได้เนย
อยู่โน่นนี่มันสิอยู่อยู่วะเนาะ
อยู่เบิด
เออ
นั่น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 ในฮอตคะโอ้ก็ได้ว่าค้าข้ามสิซ้าย
อย่าใช้ได้ช่องบ่
เต้เลยน่าใส่นะ
นี่เอาของให้พ่อเนี่ย
นี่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 
บ่ให้ใช้น้ำบ่อุ้ยเต้นออกมาอีกแล้ว
นั่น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 เลย เฮ้
<laughs> เนยเริ่มโมโหเลยเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
ฮะ
บ่แม่นดอก
นั่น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 
แค่ตะหมองมันฮะนะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นน้องเนยสู้ๆได้มาอีกแล้วพูดนะ
เนยเนี่ยโอ้นี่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 
<laughs> น้องเนยกำลัง
โอ้ยหมดหมดหมด
หมดหมดหมดพาไปบูไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเอาไว้ละจะเอาไว้ละ
อ้าวมันคือได้หลายแท้วะนะ
น่า
<laughs> ว่าอะไรอีกเลย
นั่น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 
ได้อีกแล้วบอกดูเลย
เนี่ยได้ได้เลย นี่บนนี่
เต้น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 
นี่นี่ นี่
หมดแดงสิกัด
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยอย่าคุยเขากระเต้ล่ะ
<laughs> ถอยถอยให้พ่อคุดลูก นี่ร้อยขึ้นโน่นนี่ ปุ๊ ตรงมาแน่นอน
โน่นน่ะร้ายได้โน่นน่ะ
ปึ๊
ลอยคอลอยแขนเลยได้
ไม่แขนเด้บอกคนนะ
เนียนเลยได้ได้
ฮะ อุ้ยสองตัว
ฮะ
ทางไปเสียม
อ้าวเนย เออ
<laughs> เริ่มเริ่ม
เจ้าดอกบัวตาดีก็ไปน้ำดอกนะ
นี่มาขายใส่อีดิเจก็ได้เนยได้
สั่ง
<laughs> พอดาวก็นอนเล่นอยู่พี่น้อง
สองเลยเลยนี่นี่เฮ้ย
อะไรกัน
อาบู
โอ้ยเพิ่นก็ได้คือกัน
ย
นี่
นั่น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 
<laughs>
อีกเลย
ได้อีกแล้วพอดาวนะ
เออ
โอ้ยมันแท้ อันนี้คุดหน้าก็ได้โอ้ยนั่นเต้นออกมาแล้ว
นั่นนั่น เอาไปอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะนั่น
จนได้นอน
อะไรกันสอง
โอ
อ่าตัวให้ญ่แท้ลูกใช้เบิ้งเบิ้งอยู่ไข่ปลาลุงเบิ้งด้วย ตัวใหญ่ดี
อืม
ตัวใหญ่ดีปลาลุงคุณ
เฮ้ยออกไปแล้ว น่าเนย
ถ้าก็ได้สองตัวได้
<laughs> โอ้ยเปื่อนไปเลยส่งเสือแล้วพ่อกับลูก
เออปลาทำการนกตอนนี้แหละปนังย่อง่ายขวนบ่ได้ นั่นนั่นนั่นเลยสองมาเลย
ฮะ
สอง
สองอะไรนี่
เออ
อ่าเดี๋ยวสองตัวคุณเนยบอลเดียวแล้วอุ้ยเสียงดังอวดเลยเนย
อีกเลย
ใบตองบ่ โอ้ยบ่ดาวนะคุยเอาแต่บอลเดียวเลยพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอยู่ เขียดซ้าย
เอาอีกแล้วเนย
มือขวดได้ขนาดนี้นะ
<laughs> ใช้ตัวใหญ่ว่ายกให้พี่น้องเบิ่งนู้เบิ่งคือว่าบ่ได้นี่พี่น้องที่จริงน่ะได้ได้
นี่ ที่โตโต้ นี่นี่เอาอีกแล้วเนย
น่ะได้อีกเลย ใช่บ่ได้คุยซะ
เอาอีกแล้วเนย
ถ้าก็ได้คือกัน
<laughs> นี่ ได้สองตัว ม่วนแล้ววันนี้
ถ้าก็ได้คือกัน
ใช่เอ้ยแล้วก็ได้คือกัน น่าม่วนทีดี พี่น้องก็เบิ่งส้มอยู่ ต่างประเทศหรือว่า ในประเทศก็ม่วนน้ำ
โอ
เอาเอาเอาตัวมือใหญ่เอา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 คุบคุบ
้ไปแล้วไปแล้ว ทันบ่ทันบ่ ทันบ่
อื
ได้
มเสื้อขี้มือเจ๊นะ
เช้าได้บัดนี้เช้าใส่เสียมาได้เนยเอ้ย
<laughs>
เปลี่ยนแผนการใหม่เลยได้บัดนี้เนี่ย
เมื่อแล้ว
คือประมาณบัดนี้ เบิดแล้วตีเนย เนย เต็มคู่อะไร
<laughs> ใส่มือเลยพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนแผนพุ่นนะ
นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น
น่ะได้อีดีได้นะ อืม
นี่ ได้ยิงคู่บาทได้เลย นี่เนยได้อีกเลยเนยสองเนย
ถ้าก็ได้ ถ้าก็ได้กัน
สองเนยสอง
อื ม มีแต่ผลมาเนาะ
ฟ้ามันอยู่เลิกอะไรแต่จำบอกเขาจะพูดจริง
แม่น
เฮ้ยเอาไว้เลยเนย
อุ้ย ถ้าว่าให้ตื่นจุกอยู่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 
อืม
หาตื่นยุบยุบอยู่หาแหละห้าวนะ
ตื่นยุบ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 เลยป่ะ
นี่นี่มันเบื่อแต่ทีนี้
เบิดแล้วสงสัย ได้อีกแล้วเจเนยก็ได้ มาได้ น้องเนยกับควายอยู่นะฮะน้ำหอมมี
ต้องเจาะหาเบิ่ง
อ่าได้เนยผู้บอลนู่นๆผู้บ่ห้า
อะไรนี่ เขาเลยเขียนข้าข้ามตัวหนึ่งเนี่ย
ฮะ
เขาเลยเขียนข้าข้ามเขาควายได้เอง
เด็กค่าค่ำพี่น้องนี่
ขามันเหลืองเนาะ
เขาได้ควายได้เองห้าวนะ
อุ้ยแข้งขาพอกับลูก
อันนี้
น้องเนยเอาแนะนำพอนะ โอ้ยนางก็บ่เอาอีกแล้วนางก็บ่ต้องคู่เออคู่เอาอีกแล้วเพิ่นบ่ให้ใช้น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ของไผของมัน
เนย ให้พาเปื่อนคือเปื่อนเห็นบ่
เนี่ยมันชอบเตือน
หืม เขียดท้ายน่ะมีอยู่นะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บหน่อยมันก็ได้นะ
ออกเพื่อออก ไป ไม่ใกล้
ไปปุยไปปุยเห็นแนงหน่อไม้เลยบัด ขึ้นไปเมื่อซับเอาแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ดาวแดงหน่อไม้นี่
เนยน่ะมากินหน่อยนะ
นี่ไหนแล้ว ยัง
เออ
ยัง
อีหยัง
บ่
<laughs>
เออ มันขอบทงกูและบ่จักเนย
บ่นะมันเข้าบ่ได้แล้ว
ยังบ่
นี่นี่เขียดใส่เขียดใส่ ปุ้ยปุ้ยป้า
ให้นี่ให้นี่
เขียดซ่าเดี๋ยวไปแจ็คสเลนกองมานะ
โอ้ยเห็นบ่จักโอ้ยเกียดซ้อยให้สองโตบ่จักถ้าควายได้
เออของน้องเนยบ่นี่
โอ้ยแค่ว่าอียังก็ตื่นเนอะ
โอ
มันต้องไปค้ว้ายังแหละลุบๆมาเขาก็จะโดดดูพังหัวไปเลยตี้จ้ะ
<laughs> นึกว่าตัวอันจริงเลนบ่
นั่งในผมมันพอนั่งได้ เป็นใจเจาะ
เอาหน่อไม้ก็ได้นี่เด้อเด้อ เดี๋ยวขึ้นไปนี่เห็นแหนงเลยสองแหนง
อืม บ๊ายบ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 าย
<laughs> ได้อีกแล้วพอนะ
อยากว่าเนื้อ
ฮือ ตกลงมาเลยบาทนี่ พอเฮียนี่คือมันเอามันเอาหน่อไม้พี่น้องเอามาแกง ใส่เขียดใจนะ จึงนัว
ค่าคำ
แต่ข้าข้ามอีกเลย อ้าโธ่มาแต่ข้าข้ามเนาะทาง
โยโยโย่
ทางป่าเลยลงเลยกันเลย
ทางเปล่าไปหาพวกเขียนเรื่องนี้ไง
<laughs> ไปยังอีกแล้ว
โอ้
ป้าดเป่งเพ่งเลย ค้าค้ายังอ่ะ เขียดใจ
คาลาย
ได้ละไม้สองอันใส่ขู่ไว้ได้ละไม้ได้บักกอก ได้ปลาเอา บ่เสียสื่อเลยพี่น้องเอ้ยมา <laughs> มัน ฮะ
ได้ได้ใช้บ่ทันขุบสิได้ โอ้ ธรรมดา
<laughs> เก่งอยู่เด้อน้องเนยก็ได้
นี่แหละค่ะคำ
เออเอาโลด
แม่นบ่แม่นค่าคำปลอมบ่
นี่ค่ะคำละบน
ไถ เขียดใช่ปะจ๊ะ
ค่ะคำ
โอ้โหคำปลอม
โอ้
ค่ะคำสองตัวแล้วฮะ
เออเพิ่นกันนับของเพิ่น ม่วนนะพี่น้องเนาะ
อย่าทำ
มาก็ลอยน้ำตามๆขามหวยไปแล้วพวก บ่ดาวกับลูกสาวไปหาควายเขียดทรายพี่น้องยังบ่ทันได้กลับเถื่อ ก็ได้หลายแล้วล่ะเขียดทรายก็มาเห็นต้นบักฮุงเขา ป้าเขาปลูกอะไรแต่ว่ามันดก แท้บัดของตัวเองหั้นนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เป็นแนวนี้จัก ต้นมึงแน่ผู้ลามๆเลย งามรีป้านบักฮุงเขาเจ้า ปลูกแคมหวยนี่ อันนี้ก็เป็นหวย ขึ้นมานี่กับ ต้นบักฮุง อันนั้นขึ้นไปนี่กับบ้านหน้าโมงพี่น้อง ผู้น้องเนยก็พอไปฮอดผู้เลย ปุ้ย พากันมาบักไกลๆเติบเลย
ถ้าได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
เอ้ย
เดี๋ยวตัวเดียวหนึ่ง
วันนี้คือประมาณนี้เนินบ่มีเสียสักคน
บ่ค่อยมีบ่
เข้าไปเบิด
น้องเนยไปเบิดเลย
อ๋อทำไมที่ซ่อนมันก็ได้ถึงถึงไปขัว
อืม
แรงไปต่อแมงซ่อนกันไหม
แม่นแม่น เดี๋ยวจะต่อเลยน้องเนย สิหอดบ้านน้ำมงไงนี่ขึ้นไปนี่มัน บ้านน้ำมงเลย ขึ้นตะพังหวย
เบิดแล้วเนยไปเมื่อนะไป
เมื่อปะ
ถ้าได้สองตัวเลย
เดี๋ยวไปเมื่อหันลงตัวทางตัวคนเมื่อเลย
เดี๋ยวไปก่อนแล้วก็นางขาเฮา
ให้นั่งถ่าย
บนางขาเลี้ยว
ถือเอา
ถ้าได้อีกแหละ
ฮะ
ถ้าได้อีกแหละ
เพิ่นกำลังได้เขียดเพิ่นม่วนเด้เพิ่นอยากเมื่อ เฮานี่อยากเมื่อแล้วขอบคุณเด้อพี่น้องที่ติดตามรับชม มาคุยเขียดนำกัน